เรื่องเล่าเขย่าขวัญ เรื่อง ทางเดียวกันไปด้วยกัน สมัยเรียนที่ทับแก้ว ตอนนั้นเป็นเวลา6 โมงเย็น กำลังจะไปซ้อมละครกลางปี ที่โรงละคร A4 แล้วเพื่อนขับรถยนต์ไปกินข้าวกัน ส่วนเรารอที่หอพักหน้ามอ บอกเพื่อนว่าถ้าถึงป้อมยามให้โทรหา จะข้ามถนนขอติดรถไปโรงละครด้วย ก็ตามนั้น พอถึงเวลานัด เราก็วิ่งไป รถจอดตรงปากทางเข้าใกล้ๆป้อม ฝนเริ่มตกหนัก เราเห็นคนในรถ4 คน ตอนนั้นเราคิดว่าดูออกว่าเป็นใครบ้าง ซึ่งคนที่นั่งตรงหลังคนขับ เราคิดว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีที่เราไม่ค่อยสนิท ผมสั้นประบ่า นั่งนิ่งไม่หันมาดูเราอยู่คนเดียว ในกลุ่มตอนนั้นมีคนเดียวที่ผมสั้น ทีนี้คนที่อยู่ข้างหลังฝั่งซ้ายคือเพื่อนสนิทเรา สมมุติว่าชื่อเอ็ม นางก็กวักมือ active มาก ให้เราขึ้นรถ เราก็วิ่งไปจะขึ้นทางซ้าย เพราะปกติก็จะเลือกนั่งกับเพื่อน
แต่เอ็มกลับชี้ให้เราไปนั่งฝั่งคนขับ เราก็เลยงง แต่เอาวะ ฝนลงแล้ว ก็เลยวนอ้อมหลังรถไปฝั่งขวา ซึ่งตลอดเวลาที่เดิน อ้อมไปก็มอง ผู้หญิงผมสั้นทางขวา ไม่มีทีท่าว่าจะขยับไปนั่งตรงกลาง พอถึงก็เปิดประตู อ้าว ว่างเปล่าเฉยเลย เลยถามเพื่อนไปแทบทันทีว่า แล้วผู้หญิงผมสั้นไปไหน รู้ตัวอีกที ขนหลังลุกเลย โดนเข้าแล้วไง มองอีกที เพื่อนในรถ3 คนหน้าเหวอมาก คงเห็นสีหน้าเราเปลี่ยน นี่ก็กลัวเพื่อนจะกลัว เลยตัดสินใจ เอาวะ นั่งก็นั่ง ทับที่ผีก็ต้องทับ ทุกคนทำหน้าเหมือนจะถาม แต่เราบอกว่าขับรถไปก่อน ถึงโรงละครแล้วจะเล่าให้ฟัง ทั้งรถเงียบมาก พอถึงที่เท่านั้น ทั้งสี่ก็สละรถเลย วิ่งหน้าตั้ง หนีไปมองไกลๆ แต่ก็ไม่เห็นใครในรถแล้ว ก็เลยเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็มาสรุปวิเคราะห์กันเองว่า เธอผมสั้นนั้นอาจจะขอติดรถมาด้วย เพราะตอนเพื่อนเอ็มกวักมือเรียกนั้น นางพูดว่าขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ซึ่งเพื่อนหลายคนตรงนั้น เคยได้ยินมาว่า เวลาเรียกใครยามโพล้เพล้ดึกดื่นให้ระบุชื่อ ไม่งั้นอาจจะมีคนที่ไม่ได้รับเชิญตามมา ยิ่งตรงนั้นเป็นทางสามแพร่ง อาจเป็นทางผ่านของสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ เขาไม่รู้ พอมีคนเรียกก็เลยขึ้นมา แต่หลังจากวันนั้น ก็ไม่มีใครเคยเห็นอะไรในรถอีก คิดว่าเขาน่าจะไปแล้ว ก็จบไปแล้วครับ กับเรื่องทางเดียวกันไปด้วยกัน ของคุณสุจิรัตน์ FC ท่านไหน มีเรื่องเล่าประสบการณ์หลอน ก็ส่งมาให้เราได้เลย ทางทีมงานจะคัด และนำมาเผยแพร่ ให้ทุกท่านได้ฟัง
เรื่องเล่าเขย่าขวัญ